สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Ma-show Macro วันนี้มีความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมาฝากกันค่ะ ในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นหนอนผีเสื้อนะคะ ซึ่งถูกแมลงเบียนตัวหนอนทำร้ายนะคะ ตัวเบียนเพศเมียนะคะ ก็จะไปวางไข่ไว้ที่ตัวเหยื่อนะคะ หรือบางชนิดก็จะมีอวัยวะแหลมๆแทงเข้าไปในตัวเหยื่อก่อนแล้วค่อยวางไข่ค่ะ หลังจากที่ไข่ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนแล้วนะคะ ตัวอ่อนก็จะอาศัยร่างกายของเหยื่อนั่นแหละค่ะ กินเป็นอาหาร แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยไปในตัว หลังจากนั้นนะคะ แมลงตัวเบียนก็จะเข้าสู่ระยะดักแด้นะคะ จากคลิปที่เพื่อนๆเห็นก็จะเห็นว่าเขากำลังเข้าดักแด้อยู่นะคะ ในขณะที่ตัวเหยื่อเองนะคะ ก็จะอ่อนแอ และสุดท้ายก็จะตายไปในที่สุดค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ